เราควรมีพระพุทธรูปหรือไม่นะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปเปลืองเงินขวนขวาย ถ้ามีแล้วจะไม่ต้องมีก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้ามีแล้วยังเอาไว้อยู่ก็พยายาม อย่า พลัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิว่า พระพุทธรูปนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิทันที ถ้าเรามองเป็นเพียงว่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้ากราบเพื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนั้นไม่ได้ผิดอะไร เข้าไปหาคำสอนพระศาสดานะ เพราะพระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติเรื่องรูปปั้นรูปหล่อไม่มีแต่ถ้ามีแล้ว เราไม่ได้ไปยึดว่าสิ่งนั้นเนี่ย นะเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลอะไรได้ไปบนแล้วสำเร็จไปขอไปอ้อนวอนก็ไม่เป็นไร นะ แต่ก็ระวังว่าลูกหลานเราจะเข้าใจผิดเห็นแม่กราบไหว้ทุกวันเลย นะตอน